นี่ทุกคนนี่ สามดอกอันนี้ อืม คักกะดอ ถ้าเป็นมื้ออื่นนี่ดอกใหญ่กำลังคักเลยเนาะนี่ อันนี้ก็งามเลยอันนี้ คักขนาด โอ้ยนี่นะ โอ้ มีดอกนี่น้อยอยู่ค่ะ เอากระปาดตีนไว้นี่เลยจ้ะ พอดี นี่ค่ะ กำลังใหญ่ สิบ่เก็บก็บ่ได้เนาะ นี่ สวัสดีค่ะสุขุสุคนจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาหาเก็บเห็ดผึ้งหวายเลย มาเจออันมองแรกก็ได้สามดอกเลย มีอีกดอกหนึ่งจ้ะ น้องหมาเหยียบ เหยียบแตกเรียบร้อยแล้วนะ เสียดายขนาดเลย กำลังขี้ดื้อมาก็ได้ ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ ดอกมันใหญ่เลยจ้ะ สูงยาว สูงยาวดอกใหญ่ เห็ดผึ้งหวายจ้ะ โอ้ย นี่เห็ดกำลังออก อยู่ฝุ่นก็มีจ้ะ พุ่นน่ะ เลี้ยงออกไปเลย ว้าว ดีใจดิ ได้เก็บเห็ดอีกแล้ว นี่ค่ะ กำลังใหญ่ สิบ่เก็บก็บ่ได้เนาะ นี่ อีกดอก มา มาน้อยก็เจออีกดอกนึงค่ะ มาดูใกล้ๆ เอาอีกดอกค่ะ ดอกนี้ โอ้ถ้ามันบานเต็มที่นี่ใหญ่เลยจ้ะ ผู้ ใหญ่มาก นี่ทุกคนนี่ สามดอกอันนี้ อืม คักกะดอ คักเลย นี่จ้ะ ยังมีอีกได้นี่ นี่ยังอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่นี่ สี่ดอกเลยจ้า เก็บนำกันนะจ้า ดอกกำลังขึ้น ถ้าเป็นมื้ออื่นนี่ดอกใหญ่กำลังคักเลยเนาะนี่ อันนี้ก็งามเลยอันนี้ คักขนาด โอ้ยนี่นะ โอ้ มีดอกนี่น้อยอยู่ค่ะ เอากระปาดตีนไว้นี่เลยจ้ะ พอดี อีกสองมื้อสิมาหาอีกค่ะ ปิดไว้ปกไว้ ให้เพื่อนสร้างเชื้อต่อไปจ้ะ อีกสองดอกจ้ะ ดีอยู่ โอ้ มีน้องน้อยพร้อม เฮ้ย เก็บแล้วก็โปกไว้คือเก่าค่ะ ใบตองเขาก็ เอ้า ปืนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ อ้า มาหอดทำมืออื่นนะดอกนะกำลังงามพอดีเลยนี่ ว่าจะเอาไปตองกบวะ ป๊าดโมงนี้นะ ที่เห็นหลายๆมันนั่นละจ้ะ ออกอีกแล้ว อ่ะ กำลังออกอีกก็มีจ้ะ กำลังเป็นตาตุ่มน้อยๆขึ้น กำลังออกอีดี น่ะ มาแล้ว มาก็ได้ ดูนะทุกคน น้องหมา จัดการเรียบร้อย คอหักพร้อมจ้ะ <laughs> เสียดายดิ ดอกความงาม ใหญ่เลย นี่ค่ะ ดอกนี้ ถ้าเขาบ่โผล่ขึ้นมาแต่ใบตองกุงก็บ่เห็นเลยนี่ แต่โอ้ย ดอกใหญ่ขนาด ใหญ่ดีจ้ะเบิ่งนะ งามงาม ดอกนี้ย่างกายพุ่นจ้ะ จนสิเหยียบเพิ่น ดอกบักใหญ่นึงก็ยังสิย่างกาย <laughs> แต่ว่าฝนตกเนี่ย เปื่อยแล้ว เอาตะคานจ้ะ อันนี้เอาไว้ทำเชื้อต่อ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อ เอาขามันไป ไปนี่เด่นเลย สามดอกจ้ะ เบลอเลย สามดอก ยางตั้งหึงจ้ะ <laughs> จะว่าเห็น โอ้ ดอกใหญ่ขนาดเลย ดอกใหญ่มาก เบลอเลยจ้ะ มีอยู่สามดอก ผู โอ้โห ใหญ่อีหลี อีกดอกจ้ะ ผลงานในมือนี้จ้ะ ได้สำนี้ละจ้ะ ได้สำนี้กับพ่อแกงเลยจ้ะ พอแกงพอกินเนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักติ้วจ้ะ ไปเก็บผักติ้วนำกันเด้อจ้ะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ นี่ ยอดกำลังโป่ง โอ้ ข้างในให้คัก เอาข้างในดีกว่า ไป ไปเก็บผักติ้วนำกันจ้าทุกคน เบิ่งนะ ยอดงามแท้ เอาตัวนี้จ้ะ มาเก็บตัวนี้นำกัน เก็บผักติ้วว่าสิไปแกง แกงใส่เห็ดพร้อมจ้ะ แล้วก็คืออยากซุปผักติ้วด้วยค่ะ ซุปผักติ้ว ได้กินที่แม่ค้าเอ็ด แซ่บๆ ใส่อันวุ้นเส้นนะจ๊ะ สิเก็บเอาหลายๆเลย นี่ ยอดกำลังงามเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับการรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ บ่ว่าสิติชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดติดตามกดถูกใจค่ะ กดแชร์ให้พร้อมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้ายังไงกะ ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ อันขี่รถซาเล้งมาจ้ะวันนี้ มากับน้องหมา น้องหมาเมื่อเที่ยงล่ะ เพิ่นเมื่อก่อนล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า ทุกคนทุกคนเด้อ